ฝนตกลิ้นแต่ พระองค์ท่านก็บ่เริ่มบ่ล้มเลิกว่าที่มาเยี่ยมเยียนประชาชนของเพิ่นเนาะ มันก็ยังจำติดตาของแม่อยู่เท่าคู่มือนี้คุณแม่ยังเป็นเด็กก็นั่งอยู่ เพิ่นนั่งอยู่ข้างหน้าแม่ก็นั่งอยู่ข้างหลังแต่ได้ยินพระดำรัสทุกคำพูด ทุกคำพูด มันก็เลยประทับใจมาก แล้วท่านก็บอกว่าถ้าอยากจะทำเดี๋ยวจะให้ทหารเข้าไปหาแล้วก็จับกลุ่มกัน นั่นแหละ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นมาครั้งแรกๆเลย ที่คุณแม่ศรีเข้าไป ถวายผ้าให้พระองค์ท่าน เป็นไหมแต่ของแม่จะ
ความประทับใจที่ได้ตามแม่ไปรับเสด็จ
เน้นว่าให้ยอมเนาะค่ะ
สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อวัยเด็ก เป็นแรงบันดาลใจให้เธอหันมานั่งกี่ทอผ้า และยึดเป็นอาชีพหลักเลี้ยงดูครอบครัวจนถึงวันนี้
พอเขาทอดสีม่วงก็ออกเป็น
วิชาความรู้ที่ได้จากคุณแม่ ส่งต่อให้เธอนำมาต่อยอดสร้างผลงานลายผ้าพระราชทาน พัฒนาคุณภาพ แบ่งปันความรู้ให้คนในชุมชน จนเธอกลายมาเป็นนักออกแบบลายผ้า ในฐานะประธานกลุ่มผ้าไหมทอมือ พื้นที่ราบเชิงเขา ตำบลหนองตะเคียนบอน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เธอเล่าว่าอาชีพทอผ้าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เพราะเสมือนเป็นการทำงานถวาย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงมอบโอกาสให้ประชาชนได้มีอาชีพ เปลี่ยนความยากจนยกระดับคุณภาพชีวิต โดยไม่คิดกำไร
ถึงขี้เลถึงจะขี้ไล่บันไดพระองค์ท่านก็รับเอาไปไว้เมิด รับเอาไปไว้เมิดแล้วก็เอาเงินมาจ่ายประชาชนผู้ที่ด้อยโอกาสที่ไม่มีอาชีพให้มามีอาชีพเสริมให้ทำมาหากิน ให้ทุกคนมีโอกาสได้มีอาชีพ ได้เข้าเฝ้า คนไหนไม่ได้เข้าเฝ้าก็ได้ทอผ้าเข้าไปก็ถือว่าเป็นความภูมิใจในกลุ่มแล้วทำไมพวกเราต้องรัก พระราชินีรักพระเจ้าอยู่หัวเพราะพระองค์ท่านไม่เคยทิ้ง บ่เคยทิ้งชาวบ้าน
สมาชิกกลุ่มผ้าไหมทอมือพื้นที่ราบเชิงเขากลุ่มนี้ พัฒนาตัวเองจากคนที่ทอผ้าไม่เป็น จนสามารถทอผ้าได้ตั้งแต่กระบวนการผลิตเส้นไหม นำไปทอจนได้ผ้าไหมลวดลายสวยงาม นำรายได้จากการขายผ้าจุนเจือครอบครัว ทองใบปัชชาราช สมาชิกกลุ่มผ้าไหมทอมือพื้นที่ราบเชิงเขา ตำบลหนองตะเคียนบอน อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว คือหนึ่งคนที่มีรายได้หลักจากการทอผ้าไหม เธอกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ 200,000 บาทเพื่อสร้างบ้าน ปัจจุบันเธอปลดหนี้ โดยใช้เงินจากการทอผ้าไหมส่งขาย ถือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เรามีอาชีพมีทำอะไรเพราะว่าเรายังไม่มีอะไรเลยเพราะว่า ได้ จะทำบ้านทำอะไร ก็ยืมเงินธกส.มาทำเลยเป็นแสนสองแสน แม่ก็ทำอย่างนี้แหละเพราะว่าได้เงินมาแต่ละงวดก็ต้องส่งธกส.เขาทุกปี ก็ไม่นานก็จบหนี้สินน่ะ เพราะว่าก็ดีใจมากเลยที่ท่านให้โอกาสของเรา
ผ้าไหมที่สมาชิกกลุ่มผ้าไหมทอมือพื้นที่ราบเชิงเขากลุ่มนี้ทอ ส่วนหนึ่งส่งเข้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและบางส่วนชาวบ้านนำมาขายเองผ่านสื่อสังคมออนไลน์และหาตลาดต่อยอดด้วยตัวเอง อัฟนัน อับดุลลอฮ์ ไทย PBS รายงาน